ชาวกรีกโบราณแห่ง Macedonia ถือเป็นต้นแบบของการริเริ่มจัดแถวของตัวเองให้เป็นกลุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อต่อสู้ในสงคราม โดยมีนักสู้ชั้นยอดและหน่วยทหารย่อยที่เกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่น พร้อมทั้งยังมีกองกำลังสำรองที่คอยเสริมอยู่ตลอด และเป็นต้นแบบของการจัดขบวนทัพที่กองทัพโรมันนำมาประยุกต์ใช้ จนทำให้กองทัพของโรมันมีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างมากในเวลาต่อมา ซึ่งมีแนวทางที่น่าสนใจ น่าศึกษาและสืบทอดกันมาจวบจนถึงปัจจุบันและในคลิปนี้ Abdulthaitube ขอรวบรวมเรื่องราวนี้มานำเสนอให้ชมกัน ใน สาม วิธีจัดขบวนทัพอันโด่งดังของกองทัพโรมัน จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง การจัดขบวนทัพรูปกระดองเต่า Testudo Formation การจัดขบวนทัพ Testudo หรือการจัดขบวนเป็นรูปแบบคล้ายกับกระดองเต่า เป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างกำแพงโล่ของชาวกรีก ที่กองทหารโรมันใช้กันทั่วไปในระหว่างการสู้รบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการถูกปิดล้อม โล่ของทหารโรมันที่มีขนาดใหญ่อันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้พวกเขาสามารถสร้างกำแพงป้องกันตัวได้รอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาต่อหน้าคู่ต่อสู้ โดยแนวหน้าของขบวนจะคุกเข่าอยู่ด้านหลังโล่ที่ทำการเชื่อมต่อกัน ซึ่งมีความสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรและทหารแนวที่สองจะถือโล่ไว้เหนือศีรษะของคนที่อยู่ข้างหน้าและต่อๆกันไป ในกรณีที่เกิดเหตุที่ต้องเสริมการป้องกันรอบด้าน ทหารจะประกบโล่ให้ชิดกับคนด้านข้าง ส่วนด้านหลังจะล็อกโล่ที่มีความกว้างเกือบเมตรเข้าด้วยกัน พร้อมกับเตรียมอาวุธอันแหลมคมไว้ด้านหน้า เพื่อโจมตีใส่ศัตรูที่เข้ามาใกล้ขบวนทัพเทสตูโดของพวกเขา แม้ว่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันรอบทิศทางสูง แต่การจัดขบวนทัพเทสตูโดก็ยังคงทำให้การเคลื่อนที่ทำได้ช้าคล้ายกับเต่าเช่นกัน อย่างไรก็ตามทหารโรมันยังคงใช้รูปแบบนี้ในการเคลื่อนที่พร้อมทั้งปกป้องกองทหารและวิศวกรจากการยิงระยะไกล ก่อนจะเข้าถึงกำแพงของศัตรูที่พยายามจะทำลาย หลังจากที่ภารกิจสำเร็จก็จะสร้างโครงสร้างป้องกันแบบถาวรเพิ่มเติม มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าในช่วง สามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล มาร์กุส อันโตนิอุส แม่ทัพของสาธารณรัฐโรมันได้ใช้กลวิธีนี้กับชาว Parthians ซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับลูกธนูที่ยิงมาจากนักธนูขี่ม้าในขณะนั้น สอง การจัดขบวนทัพแบบสามแถว Triple Line Formation อีกหนึ่งนวัตกรรมทางการทหารของชาวกรีกที่กองทหารโรมันนั้นให้ความยกย่องและนำไปใช้ ก็คือการจัดขบวนทัพแบบสามแถวที่ประกอบไปด้วยทหารสามสถานะที่แตกต่างกัน ดังนั้นความอาวุโสทางทหารจึงเป็นกุญแจสำคัญในการจัดลำดับการยืนของกองทหารในสงคราม ด้วยเหตุนี้การจัดขบวนทัพแบบสามแถวจึงประกอบไปด้วยทหารราบที่มีประสบการณ์น้อยหรือ Hastati จะยืนเป็นผู้นำในแนวหน้าถัดจากนั้นจะเป็นเหล่าครูฝึกหรืออาจารย์ทหารและแถวสุดท้ายคือ Triarii ทหารชั้นผู้ใหญ่หรือทหารที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชนที่มีกำลังทรัพย์เพียงพอที่จะจัดชุดรบที่แข็งแกร่งและมีฝีมือ อย่างไรก็ตามด้านหน้าของกองทัพทั้งหมดจะมีแถวเล็กๆเสริมขึ้นมาซึ่งจะเป็นแถวของทหารหน้าใหม่ซึ่งมีหน้าที่พุ่งแหลนใส่ศัตรูที่ใกล้เข้ามาก่อนที่จะสลับกลับไปอยู่ด้านหลังแถวทหาร Triarii นอกจากนี้ยังคงมีแถวสุดท้ายที่อยู่ด้านหลังสุดห่างจากขบวนทัพแบบสามแถวซึ่งเป็นกองทหารโรมันที่ปฏิญาณตนว่าจะทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายและมีบรรทัดฐานว่ากองทัพโรมันจะไม่ถอยกล่าวคือการล้มลงของ Triarii จะเป็นการเผชิญหน้ากับการต่อสู้ดิ้นรนเป็นกลุ่มสุดท้าย การจัดขบวนทัพแบบสามแถวมักจะยืนเรียงกันอย่างเป็นระเบียบและมีความยาวของแถวเท่ากันแต่สำหรับกองทหารขนาดใหญ่อาจมีชั้นเชิงมากกว่านั้นโดยมีช่องว่างสลับกันทำให้เกิดแนวรบที่กว้างกว่าแต่ไม่ขาดตอนซึ่งช่องว่างเหล่านี้จะทำให้กองทหารที่มีความยืดหยุ่นอยู่แล้วได้มีพื้นที่มากขึ้นในการเคลื่อนพลและช่วยให้กองหลังก้าวขึ้นสู่แนวที่ถูกโจมตีได้ทันท่วงที สาม การจัดขบวนทัพเป็นรูปลิ่ม Wedge Formation กองทัพโรมันขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการจัดขบวนทัพของโลกยุคโบราณโดยมีอีกขบวนทัพที่เปรียบกันว่านายพลหรือผู้บัญชาการทัพของโรมันจะมีปุ่มกดคำสั่งเพื่อแปรขบวนทัพทหารได้อย่างทันใจซึ่งวิธีการนั้นก็คือการตะโกนว่ารูปแบบ cuneum หรือ cuneum formate ที่กองทหารจะจัดขบวนทัพเป็นรูปลิ่มและพุ่งหน้าเข้าหาฝ่ายศัตรู โดยหลักการอย่างง่ายของการจัดขบวนทัพรูปลิ่มก็คือจุดที่แหลมจะพุ่งลึกเข้าไปในกองทหารของศัตรูในขณะที่กองหลังที่เป็นส่วนที่หนากว่าจะขยายตัวออกเพื่อแบ่งกำลังออกไปได้อีกเช่นเดียวกับลิ่มไม้ที่สามารถแยกท่อนไม้ออกจากกัน ปลายลิ่มซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดของขบวนทัพรูปลิ่มจะประกอบไปด้วยกองทหารที่มีฝีมือดีที่สุดที่ยืนเรียงกันในแนวลึกเพื่อให้สามารถรวมพลังในการโจมตีศัตรูที่อ่อนแอกว่าได้ กองทหารที่เปรียบดังอาวุธอันตรายนี้จะทำให้ปลายลิ่มสามารถบังคับช่องว่างของศัตรูให้ขยายกว้างขึ้นมากกว่าเดิมได้หลังจากนั้นกองทหารที่เหลือจะต่อสู้กับศัตรูที่ถูกบีบอัดให้เหลือพื้นที่ที่เล็กกว่า ขบวนทัพรูปลิ่มถูกนำมาใช้บ่อยครั้งในยุทธการที่พิษหน้าในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยหกสิบแปดซึ่งช่วยยุติการยึดครองอาณาจักรที่อเล็กซานเดอร์มหาราชแห่ง Macedonia ได้ก่อตั้งขึ้น และในยุทธการที่ Watling Street หลังจากที่กองทัพโรมันหยุดการโจมตีของอังกฤษด้วยการพุ่งหอกเข้าใส่กองกำลังโรมันที่มีจำนวนมากกว่าก็จัดรูปขบวนทัพรูปลิ่มเพื่อหยุดยั้งการก่อจลาจลครั้งใหญ่ของ Boudicca ในคริสตศักราชที่ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด กุญแจที่นำไปสู่ความสำเร็จของกองทัพโรมันก็คือการสร้างมาตรฐานของอุปกรณ์ เครื่องมือ อาวุธ และการฝึกอบรม พร้อมทั้งยังมีการเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งของทหารสั้นๆ ที่ทหารทุกคนเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล การปฏิรูปมาเรียนหรือมาเรียนรีฟอร์มของไกอัสมาริอุส รัฐบุรุษผู้ผลักดันการปฏิรูปกองทัพโรมันได้พลิกโฉมกองทัพจากชนชั้นสูงที่ติดอาวุธมาเป็นวิชาชีพที่ชาวโรมันทุกคนปรารถนาจะเข้าร่วมเพื่อความก้าวหน้าทางสังคมและความร่ำรวย ความจงรักภักดีและความไว้วางใจของกองทหารโรมันต่อโครงสร้างทางทหารนั้นมีสูงมาก ดังนั้นทหารที่ภักดีจะปฏิบัติตามคำสั่งแบบไม่มีข้อแม้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของความสำเร็จ ยุทธวิธีทางทหารของโรมันยังคงมีการศึกษาอยู่ในโรงเรียนทหารทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ อย่างเช่น โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สต์ของสหราชอาณาจักรที่ออกแบบเป็นบทเรียนให้ทหารรุ่นใหม่ได้ศึกษาต้นแบบของวิธีการจัดขบวนทัพของกองทัพโรมันอันโด่งดัง ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน